อ่าสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการ test เสื้อให้ดูนะครับผมเสื้อยิงไกล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับเสื้อ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาลองดูแล้วกันนะครับว่าความคุ้มค่าเนี่ย มันจะคุ้มกันไหมนะครับระหว่างเสื้อตัวละสองร้อยยี่สิบกว่าล้านนะครับกับเสื้อตัวละประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันหกร้อย บาทนะครับผมลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปทำการอัปเดตคลิปลงใน Facebook Fanpage แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับระหว่างเสื้อสองตัวนี้นะครับผมไป โอเคครับ เสื้อที่ผมจะลองเนี่ยเป็นบวกสิบไม่ขึ้นขั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นขั้นแล้วเดินไปยิงเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมดังนั้นผมเลย test แบบไม่ต้องขึ้นขั้นให้ดูทั้งสองตัวนะครับใส่การ์ดเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็บวกสิบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะ ทำได้แค่เพียงเปลี่ยนการ์ดนะครับก็คือใส่การ์ดกับไม่ใส่การ์ดตอนแรกเนี่ยผมทดลองแบบไม่ใส่การ์ด Archer Skeleton Down นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage เนี่ยมันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับผม เราก็ปล่อยทำการยิงไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับผม อ่าสองเก้าศูนย์เจ็ดห้าแปดนะครับสำหรับเสื้อ crit damage ยี่สิบนะครับคือตัวแรกที่ผม test เนี่ย คือเสื้อ crit damage ยี่สิบนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเสื้อยิงไกลสิบกันบ้างนะครับว่าเฮ้ย ในช่วงหลังเนี่ยถ้าเกิดว่า crit damage เนี่ยมันเกินสองร้อยขึ้นไปแล้วนะครับผม มัน มันจะแรงเหมือนเดิมไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ สองเก้าสองแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับ สองเก้าสองแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะแรงกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้เลยแล้วกัน อ่ะลองดูนะครับเนี่ยทดสอบเสื้อยิงไกลกับเสื้อ crit damage ยี่สิบนะครับก็คือเสื้อ crit damage ยี่สิบเนี่ยทำไปได้สองเก้าศูนย์เจ็ดห้าแปดนะครับส่วนเสื้อยิงไกลเนี่ยที่ยิงอยู่ตอนนี้เลยนะครับทำได้สอง เก้าสองแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง damage ต่างกัน สองพันห้าสิบสาม นะครับ อันนี้คือที่ damage สองแสน กว่าๆนะครับผมเกือบ สามแสน นะครับ ก็ห่างกัน สองพัน นะครับ แล้วถ้าเปิดบางทีเรายิงเป็นล้านนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย อย่างผมยิงเวลายิงบอสหรืออะไรอย่างเงี้ย ยิงเป็นล้านแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยู่ใน rank ที่ไกลนะครับ แล้วก็ยิง ต่อมานะครับ เรามาดูกันแบบว่าใส่การ์ดกันบ้างนะครับ สำหรับเปลี่ยนเป็น เอ่อ คือไม่ใช่เปลี่ยนเนี่ย ต้องบอกว่าใส่การ์ด Archer นะครับ ใส่การ์ด Archer Skeleton Down เข้าไปแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเอาออกให้ก่อน แหม เห็นไหมครับ ถ้าเป็นอย่าง อย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นธนู เออ ถ้าเป็นเสื้อตัวเนี้ย คือ damage มันจะคงที่เลยนะครับ damage ที่ไม่คงที่เนี่ย คือ stack ของนกเท่านั้นนะครับผม สองเก้าหก นะครับ หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม โอเค เอาการ์ดออกนะครับผม แล้วเราก็เอาการ์ดมาใส่เสื้อยิงไกลสิบนะครับ แล้วเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ผมไม่ขึ้นขั้นเพราะว่าการที่เรา test ยิงหุ่นฟางเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขยับหรือเดินแม้แต่ก้าวเดียว มันจะไม่ได้ damage เท่าเดิมนะครับ ผมเลยไม่ขึ้นขั้นแล้วมายิงให้ดูนะครับ หรือถ้าเกิดว่าผมจะต้องทุ่มทุนสร้างขนาดว่าขึ้นขั้นแปดทั้งสองตัวเนี่ย ผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผม test ให้ดูเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเอ่อ expert กว่านี้นะครับ ก็เชิญไป test กันได้ตามสบายนะครับ สำหรับผม ผม test ให้ดูประมาณนี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะ ดูเลยนะครับ เท่าที่ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่การ์ด Archer Skeleton Down เนี่ย เสื้อ crit damage ยี่สิบ เนี่ย จะทำ damage ได้อยู่ที่ สองเก้าหก นะครับ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเสื้อยิงไกล สิบ นะครับ ที่ยิงอยู่นี้นะครับผมใส่ Archer Skeleton Down เช่นกันนะครับ จะยิงได้เท่าไหร่นะครับ ก็ยิงได้ สองเก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ดสี่ เห็นไหมครับผม ซึ่งตัวเลขเนี่ย มันก็ขึ้นให้เห็นชัดเจนนะครับผม แล้วก็ผมลองยิงแบบ เอ่อ ลองยิงแบบเจาะเกาะให้ดูด้วยนะครับ ก็ไปที่ สี่แสนหก กว่าๆนะครับผม อันนี้ยัง <coughs> อันนี้ใส่ลูกไฟแล้วด้วยนะครับผม อ่า ก็ยิงไปที่ สี่แสนหก นะครับ ก็สรุปตัวเลขให้ดูนะครับ สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ ก็เสื้อสองตัวนะครับ crit damage สิบ เอ่อ crit damage ยี่สิบ กับยิงไกลสิบ นะครับผม โอเค ไป อ่ะ เรามาสรุปกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนที่เราทดลองยิงดูแล้วเนี่ยนะครับ เวลาไม่ใส่การ์ดเนี่ยนะครับ มันจะยิงห่างกันอยู่ที่ประมาณ สองพั ห้าสิบสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพอใส่การ์ด Archer Skeleton Down แล้วเนี่ย เพิ่ม Attack เข้าไปนะครับ มันก็จะห่างกันที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตีง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ระหว่าง สองพัน กับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับ ซึ่ง ถามว่าการ์ดอะเพิ่ม Attack มาเยอะไหม เพิ่มมาเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกเลยต่อให้ Attack เพิ่มมากแค่เท่าไหนเนี่ย เสื้อ crit damage ยี่สิบ เนี่ย มันก็ ไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าเสื้อ crit damage ยี่สิบ เนี่ย ตัวหนึ่งคุณลองคิดดูนะครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ แต่ว่า ในส่วนของเสื้อยิงไกล สิบ อะนะครับ เต็มที่ก็ เจ็ดสิบ ล้านครับผม เจ็ดสิบ ล้านกับ แปดสิบ ล้าน ซึ่งราคาเนี่ยมันห่างกันแบบว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับผม คือราคามันห่างกันครึ่งครึ่งเลยครึ่งด้วยผมว่าเท่าที่ผมมีทั้งสองตัวนะ แล้วผมกดดูราคานะครับ มันห่างกันห่างกันแบบฟ้ากับเหวนะครับ ดังนั้นถ้าจะเอาให้ประสิทธิภาพมันสูงสุดนะครับ ผมคิดว่าควรจะมีชิ้นหนึ่งอ่ะที่เป็น crit damage แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอ่ะเป็นยิงไกลสิบครับ ถ้าเกิดว่ายิงไกลสิบทั้งสองชิ้นเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะ work นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ลองดูแล้วกันนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าหลังๆเนี่ย ตั้งแต่ crit damage สองร้อยขึ้นไปอ่ะ มันจะเพิ่มน้อย มันไม่ใช่ว่าไม่เพิ่มนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ตันสามร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยไอไอไอที่เขาบอกกันว่า crit damage เนี่ยมันตันที่สามร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน จะได้รู้กันไปเลยว่าเฮ้ยมันตันสามร้อยจริงเหรอ แต่สำหรับผมอะผมคิดว่ามันไม่น่าจะตันที่สามร้อยแต่ว่าตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปอ่ะมันจะเพิ่มน้อยลง ผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองร้อยเนี่ย เวลาเราอัพ crit damage หนึ่งเนี่ย มันอาจจะยิงแรงขึ้นมาหนึ่งร้อยนี่คือสมมุตินะ อ่า สมมุติว่า อ่า crit damage หนึ่งถึงหนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยหนึ่งถึงสองร้อย crit damage เนี่ยนะ ทุกๆที่เราอัพหนึ่ง crit damage เนี่ย มันอาจจะเพิ่ม หนึ่งร้อยแต่พอมันเป็นสองร้อยหนึ่งขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่สองร้อยหนึ่งขึ้นไปมันอาจจะเพิ่มแค่ เจ็ดสิบอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ มันจะลดหลั่นลงมา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่กัน maximum ของ crit damage เอาไว้เลยเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าห่างกันแบบว่าคนละโลกเลยนะครับ มันจะไปกันแบบว่าคนละฟ้ากับเหว ดังนั้นน่ะ ระบบตัวเกมอ่ะ ผมคิดว่าเขาอาจจะ ไม่ได้ทำแบบว่าจำกัดมาว่าถ้าสามร้อยแล้วจะไม่เพิ่มอย่างเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะใช่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะลด step ลงนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลอง test ให้ดูแล้วกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไอในส่วนของตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเสื้อเนี่ย ผมไม่สามารถจะขึ้น ขั้น แปด ทั้ง สอง ตัวแล้วมา test นะครับ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเปลืองตังค์นะครับ แล้วมันเสื้อมันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลย test option ให้ดูเท่านี้นะครับ เลยทำให้ดูแค่เท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจะทุ่มทุนสร้างก็ลองดูเองนะครับ ผมลองดูเอง เพราะว่าแค่นี้เนี่ยก็เจ็บหนักแล้วนะครับ ในการที่จะไปดึงของมาเนี่ย สองร้อย เอ็ม อย่างเงี้ย หนึ่งร้อย เอ็ม อย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าผมเอาไปขายนะครับ แล้วซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ย ผมก็ทำการขายแดกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สองร้อย กว่าล้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ ผมก็โดน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนค่าภาษีไปเกือบ สี่สิบ ล้านอ่ะ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไร ผมก็เอามา test ให้ดูแล้วกันนะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับใครที่มี crit damage เกิน สองร้อย ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็พยายามไปมองตรง Attack หรือ Attack ยืนเมืองของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลได้ดีกว่า Critical Damage นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหลายคนถามเข้ามาว่า Attack ยืนเมืองของผมเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ แปดพันสี่ร้อย แล้วก็ สิบ นะครับผม อันนี้คือแบบยืนเมืองเลยนะครับ เอส พี ดี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ crit damage ที่ยืนเมืองอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม เอ เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ นี่คือ crit damage นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า crit rate เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมกด Exceed Break อะก็ร้อย up อยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Status นะครับ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยขอเข้ามาว่าให้ผมอัปเดต rune ณ ปัจจุบันให้ดูทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเค ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ stream เมื่อไหร่นะครับ เพราะไม่ค่อยว่างนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุบจุบ